สวัสดีค่ะ ร้านเจ้โหดค่ะ วันนี้นะคะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ปิ๊บปิ๊บปั๊มอนาคอนด้า สามชุดใหญ่ หน้าสี่หน้าหกหน้าแปดนะคะ แล้วก็สายส่งน้ำ หน้าหกหน้าแปด ร้อยเมตร แถมเข็มขัด แถมจระบีสองกิโลสองกระปุก หมดนี่ พี่ทนายจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ สั่ง บ่อปลาอีกตามเคยค่ะ ชุดนี้ทั้งหมดนี้ หกหมื่น บาทจัดส่งฟรีค่ะ สนใจปั๊มอนาคอนด้าติดต่อเจ้โหดค่ะ แก อยากได้ไม้ติดหน้าอกอะ
เราทำไม
เอามาใส่อย่างนี้ไง
เหรอ
ใส่อย่างเงี้ยเหมือนกับตอนพูดบรรยายสินค้า เวลาขายของเงี้ย มันจะได้เสียงดังชัดเจนไง
แค่นี้ยังดังไม่พอดังก็เสียงเครื่อง
จะซื้อไม่ซื้อ
ต้องซื้อหรอกเปลืองแบต แค่เสียงก็ดังอยู่แล้ว
เขา เขาว่าเสียงข่อยดังว่าซั่น ดังแบบไม่ต้องใช้ไมค์ที่พูดบรรยายไปตั้งแต่ คลิปแรกจนถึงคลิปสุดท้ายทุกๆ อี พี ไม่เคยใช้ไมค์ลูกค้าว่าควรซื้อหรือไม่ควรซื้อ ไมค์ที่ไมค์ลำโพงอ่ะ ควรซื้อดูไหมคะ คอมเมนต์มาหน่อยนะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ้โหดการเกษตร หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์บุญสุขเกษตร ติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ